สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 22 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอยพิเศษนะ 8558 แล้วก็เข้าเป็นฮานอยกาซาดนะ กาซาดนี่เข้าเป็น 07 นะ 07 ฮานอยปกติออกตัวเดิมไม่ได้จำนะ ออก 75 ตัวเดิมนะ 757 ตัวเดิม เข้าแค่ตัวเด่น 5มาดูของวันนี้กันต่อนะครับ มาเริ่มจากฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดเนาะเด่น วันนี้ผมได้ 8 นะ 8 กับ 7 8 กับ 7 นะครับ ก็จะมี 81 89 80 71 79 แล้วก็ 70 นี่แหละตัวเดิมนี่แหละ 70 ตัวเดิมเนาะ กันนะครับ 83 73 85 ครับผม แล้วก็ 75ตัวฟันนะครับเป็นเลข 8 ตัวเน้นก็จะมีสำหรับตัวเน้นก็จะมี 81 89 80 แล้วก็ 71 ฮานอยแรกนะครับ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ วันนี้ผมก็ยังจะให้เด่นเหมือนกันนะครับนะ 3 นอยเหมือนกันเลยแหละ เหมือนกันเลยนะฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ผมให้ 6 กับ 9 นะ 6 กับ 9 นะครับ ก็จะมี 62 65 68 9เนาะ92 95 98 ตัวกันนะครับ67นะ97 63แล้วก็93ตัวฟันนะครับเป็นเลข6ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นนะครับก็จะมี62 65 68แล้วก็92นะครับผม วันนี้ก็ขอให้เข้า ทำแบบนี้เข้าอยู่นะแต่ว่าจะเข้าแบบ เข้าน้อยนะถึงจะเข้าน้อยแต่ก็ยังเข้านะ ทำแบบเด่นเหมือนกันนะ ถ้าเด่นไม่เหมือนกันนี่มัน ผมทำมามันก็สลับนอยกันนะส่วนมากเลยมันสลับนอยกันจริงๆนะ ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็น ฮานอยปกติ6กับ9นะครับ6กับ9แน่นอนวันนี้ก็จะมี60 61 62นะ90 91ตามด้วย92กันนะครับ68 98 67นะ67แล้วก็95นะครับผม67 95นะ หน้าตัวฟันนะครับเป็นเลข6ตัวนี้ก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี60 61 62แล้วก็92นะครับผม นะหวยฮานอยปกตินะครับจบไปแล้ว6กับ9เนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย VIP นะครับผม นี่แหละ 6 กับ 9 แน่นอนวันนี้ 3 นอยมีมาแน่นอน ก็จะมี 60 67 60 67 68 90 97 แล้วก็ 98 ตัวกันนะครับ 63 93 61 และ 64 เน้นที่ 6 61 64 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 60 67 68 แล้วก็ 90 ฮานอยนะครับ สูตรแยกนอยก็จบไปแล้ว 6 กับ 9 นะวันนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับ 3 ตัวเลขวันนี้ก็จะมี วันนี้มี 6 มี 9 6 9 นะ 5 5 มาบ่อยเนาะ 5 มาบ่อย เอา 5 ไหม 695 หรือว่า 692 2 2 ก็มาตามสูตรอยู่นะ 2 กับ 5 นะ 2 กับ 5 วันที่ 22 เนาะก็ขอเอา 2 แล้วกันเนาะ 22 เอา 2 เกี่ยวกันไหม 692 นะครับผม พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข 6 เลข 9 แล้วก็เลข 2 ได้เลยนะ หรือว่าเวลาไปซื้อก็ขอให้เน้น 6 เน้น 9 เน้น 2 แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ